สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับคณิตคิดสบาย style ครูโจ้นะครับอ่ะมากับรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกันบ้างแล้วนะครับ ในที่นี้จะกล่าวถึงในหัวข้อเรื่องฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน logarithm นะจ๊ะ อ้าว ก่อนที่จะต้องเข้าถึงฟังก์ชัน exponential ซึ่งฟังก์ชันเลขมันก็คือฟังก์ชันเลขยกกำลังเนาะ ฟังก์ชัน exponential เนี่ยไม่ต้องไปพูดให้มันยากเย็นนะครับ เราจะไปรู้จักกับฟังก์ชันเลขยกกำลังได้ แน่นอนเราต้องมีพื้นฐานของความรู้เรื่องเลขยกกำลังกันก่อนนะครับ เรามาดูกันที่ใบงานที่หนึ่งกันเลย กับหัวข้อนี้แน่นอนถ้าเกิดใครได้ดูคลิปของรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานไปแล้วก็จะทราบว่าอ้าวมาถึงหน้านี้เราสบายมากแล้วนะครับ เราจะเอาความรู้ที่ตกผลึกจากวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ มาใช้ในใบงานนี้เลย ลุยกันเลยดีกว่ากับหัวข้อแรกของเรานะครับ เขาบอกคำชี้แจง เขาเนี่ยอยากให้เราเนี่ยแสดงวิธีทำนะครับ โดยที่จะให้พวกเรานั้นเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่าย แล้วก็มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยนะจ๊ะ มาลุยกันเลยดีกว่า เช่นนั้นแล้ว กับข้อที่หนึ่งโอ้โห มาถึงข้อหนึ่งเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว ครูโจ้ย้ำมาเป็นแสนแปดครั้งแล้วว่า อะไรก็ตามบนโลกนี้ ยกกำลังศูนย์ต้องได้ อะไรก็ตามบนโลกนี้ ยกกำลังศูนย์ต้องได้ ได้หนึ่งนะ โอเคป่ะ ดังนั้นไอ้ตัวนี้สองยกกำลังศูนย์ก็ต้องได้หนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้ลบสองทั้งหมดยกกำลังศูนย์ก็ต้องได้อีกหนึ่งแล้วเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังศูนย์ก็ต้องได้หนึ่งใช่ไหมนะครับ ดังนั้นแล้วหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองก็จะได้มาเป็นเศษสองส่วนหนึ่งควรไหมเนี่ย ควรเขียนส่วนหนึ่งอยู่ไหมเนี่ยนะครับ ไม่แล้วข้อนี้ตอบอะไรเลยครับ ตอบสองนะจ๊ะ ย้ำกันอีกครั้งว่าคำพูดที่เราคุยกันนี้ เราตกลงกันแล้วนะว่าคำพูดที่คุณโจพูดว่าอะไรก็ตามบนโลกนี้ยกกำลังศูนย์ต้องได้หนึ่งนั้นนะครับ เราต้องยกเว้นเขาตัวหนึ่งด้วยใช่ป่ะ ต้องเว้นยกเว้นตัวหนึ่งนะครับ นี่อะไรก็ตามบนโลกนี้กำลังศูนย์ต้องได้หนึ่งแต่ยกเว้น a นั้นต้องไม่เท่ากับศูนย์นะ โอเคนะ เพราะถ้าศูนย์ยกกำลังศูนย์เนี่ยเราไม่นิยามเขานะครับ อันนี้ก็ต้องฝากเน้นย้ำพวกเราเอาไว้ด้วย นี่วงไว้เลยสำคัญนะครับ ก่อนที่เขาเรียกว่าในขณะที่เราพูดอะว่าอะไรก็ตามบนโลกนี้กำลังศูนย์ได้หนึ่งเราต้องมีสติว่าเขาแยกศูนย์ออกไปตัวหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้นะจ๊ะไปข้อหนึ่งผ่านไปแล้วง่ายๆเลยเอาไปข้อสองอยู่ข้างล่างใช่ไหมอ้าวพอมาถึงข้อสองเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของกำลังศูนย์ต่อมาเราก็พูดถึงการที่มันกำลังด้วยลบหนึ่งกันบ้างนะครับเวลาเจอกำลังลบหนึ่งแบบนี้ไม่ชอบเลยอ่ะเวลาติดลบแบบนี้เคลียร์เขาใหม่ใช้สูตรไหนอ่ะมาเคลียร์กันมันก็คือสูตรนี้ a ยกกำลัง ลบเอาเป็นตามสูตรเลยดีกว่าลบ n นะครับก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ใช่ไหมดังนั้นแล้วตัวนี้เป็นสองกำลังลบหนึ่งจากสองกำลังลบหนึ่งก็ต้องเขียนใหม่ให้กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองกำลัง หนึ่งใช่ไหมเขียนเก็บไว้ก่อนกันเออนะครับต่อมาอะไร ไอ้วงเล็บเนี้ยตอนนี้จะเริ่มมีคนสงสัยว่าพอเครื่องหมายลบมันหลายตัวจะเริ่มตื่นเต้นอย่าไปมองมันแล้วกันมองให้มันเป็นวงเล็บ นะครับวงเล็บเนี้ยกำลังลบหนึ่งดังนั้นก็คือเศษหนึ่งส่วนไอ้วงเล็บเนี้ยแหละกำลังหนึ่งใช่ไหมซึ่งมันคือลบสี่โอเคป่ะเราจะได้ไม่สงสัยเรื่องเครื่องหมายว่าตกลงตัวไหนมันเปลี่ยนไปกันแน่นะครับอ้าวตัวหลังสบายมากหกยกกำลังลบหนึ่งก็ต้องได้เศษหนึ่งส่วนหกใช่ป่ะ นะครับเอายกกำลังลบเอายกกำลังหนึ่งไว้ด้วยเออเนาะซึ่งกำลังหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องเขียนมาแล้วใช่ไหมตามจริงแล้วนะจ๊ะจากบรรทัดที่เขียนกันมานี้ขอเขียนบรรทัดใหม่ก็จะได้กลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสองลบอยู่กับเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็บวกกับเศษหนึ่งส่วนหกนะครับการจะบวกลบเศษส่วนทุกครั้งจะทำได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเขาทำไมครับต้องมีค่าเท่ากันดังนั้นแล้วเราก็ไปดำเนินการหา ครนของสอง สี่ หกเนาะอ่าสอง สี่ หกอะไรหารเขาได้ล่ะ ก็แม่สองใช่ไหมสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หกนะครับแล้วก็ได้ความรู้ของเราในช็อตนี้ออกมาว่าครนของเราก็จะต้องเอา สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้มาคูณกันนะครับสองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณสองได้ สี่แล้วสี่คูณสามเข้าไปจะต้องได้สิบสองนะครับนั่นก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราทราบว่าอ๋อเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยนะเราต้องพยายามทำให้ตัวส่วนของแต่ละตัวเนี่ยเป็นสิบสองใช่ไหมอ่ะมาดูกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับสองของเราทำไงให้ได้สิบสองคูณด้วยอะไรเข้าไป คูณด้วยหกนะครับย้ำอีกครั้งการคูณเศษส่วนจะต้องคูณทั้งเศษและส่วนคูณทั้งบนและล่างแล้วแต่ใครจะพูดแบบไหนเนาะต่อไปสี่บ้างล่ะต้องคูณอะไรเข้าไปถึงจะได้สิบสองครับ สี่คูณกับ ค่อยๆท่องสุคูณสี่คูณกับสี่คูณกับสามนะจ๊ะเวลาจะคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนเนาะต่อไปหกครับหกต้องคูณอะไรให้ได้สิบสอง หกก็ต้องคูณกับสองใช่ป่ะ นะจ๊ะได้ดังนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเขียนบรรทัดต่อไปกันเลย ความรู้ตรงนี้เดี๋ยวขอเลื่อนบรรทัดก่อนปึ๊บ จะได้มองเห็นกันชัดๆนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น ตัวแรก เศษหกส่วน สิบสองใช่ไหมลบด้วยเศษสามส่วนสิบสอง บวกอยู่กับเศษสองส่วนสิบสอง นะครับ เป็นไงตอนนี้ สิ่งเกิดขึ้น ตัว ส่วนของเราเท่ากันหมดแล้ว เราก็พร้อมที่จะบวกลบเศษส่วนแล้วโอเคไหม นะครับเราก็จัดการเอาตัวเศษของเรานั้นมาบวกลบกันได้เลยหกลบสามเหลือ สามนะครับสามบวกเข้าไปอีกสองข้อนี้คำตอบของเราจะกลายเป็น เศษ ห้าส่วน สิบสองนะครับ การเขียนเท่ากับต่อแบบนี้ ไม่นิยมเนาะเราควรจะเขียนเรียงมาให้ถูกต้องนะครับไม่มีการเขียนเท่ากับจากซ้ายไปขวาทางหลักคณิตศาสตร์ อันนี้แจ้งไว้ก่อนแต่ที่ไม่พอนะครับงดดราม่าดดราม่า <laughs> อ่า ข้อสองผ่านไป เราไปต่อกันที่ข้อสามนะครับในส่วนของข้อสามนี้เป็นอย่างไรสิ่งที่ครูอยากจะให้พวกเราสังเกตเรากำลังจะเห็นว่าอะไรครับ ฐานของแต่ละตัวนั้นเป็นไงกันเลย ฐานของแต่ละตัวนั้นเหมือนกันเลยใช่ไหมดังนั้นแล้วการที่ฐานของแต่ละตัวเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเข้าสองสูตรที่รอพวกเราอยู่นะครับนั่นก็คือสูตรแรกได้แก่ ถ้ามีเลขชี้กำลังสองตัวมีฐานเหมือนกันคูณกันเราจะนำเลขชี้กำลังนั้นมา บวกกัน นะครับ แล้วถ้ามีเลขยกกำลัง สองตัวหารกันอยู่เราจะนำเอาเลขชี้กำลังนั้นถ้าฐานเขาเหมือนกันด้วยเนาะเราจะนำเอาเลขชี้กำลังเขามาลบกัน นะครับจากสูตรสองข้อนี้จะทำให้เราสามารถเคลียร์ข้อสามได้ว่าขอเขียนฐานรวบยอดไปเลยนะจากที่เราเคยทำมาจากคณิตพื้นกันแล้วก็จะกลายเป็นอะไรลูกข้างในกลายเป็นสองบวกด้วย ลบสามแล้วก็ลบออกด้วยอีกหกโอเคไหมตรงเนี้ยเขาฐานเหมือนกันคูณกันเลยเลยจับบวกกันนะครับแล้วบนกับล่างแบบนี้เขาหารกันแล้วก็เลยจับเขามาลบกันนะครับสองบวกอยู่กับลบสามบวกจะลบเป็น ลบนะครับดังนั้นสองลบสามได้ลบหนึ่งแล้ว ลบหนึ่งไปเจอกับอีกลบหกข้อนี้ออกมาเป็นเศษห้าอ่าขอโทษครับยกออกมาเป็นห้ายกกำลังลบ เจ็ด นะจ๊ะซึ่งเราคุยกันไปแล้วว่าเวลาเราทำเรื่องเลขยกกำลังนั้น เลขชี้กำลังทำไมครับเราไม่นิยมติดลบใช่ไหมจากโจทย์ที่เขียนเอาไว้เมื่อครู่ดังนั้นข้อนี้ก็จะออกมาได้ว่าเราจะตอบว่ามันคือเศษหนึ่งส่วนด้วยห้ายกกำลัง เจ็ดนะครับ ถ้าใครที่มองความสัมพันธ์ออกก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของความสวยงามได้ว่า เศษหนึ่งส่วนห้าทั้งหมดยกกำลัง เจ็ด นั่นเอง บางคนถามทำไมเขียนแบบนี้ได้นะครับถ้าครูบอกว่าเลขหนึ่งเฉยๆเนี่ยมันคือหนึ่งยกกำลังเจ็ดได้ป่ะ หนึ่งยกกำลังเจ็ดหมายความว่าอะไรหนึ่งยกกำลังเจ็ดหมายความว่าหนึ่งคูณกันอยู่เจ็ดตัวใช่ไหมดังนั้นลองเอาหนึ่งคูณกับเจ็ดตัวสิหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งใช่ไหมเอาไปคูณเพิ่มอีกหนึ่งก็ได้หนึ่งจะคูณไปอีกกี่ตัวมันก็ยังคงเป็นหนึ่งใช่ป่ะแล้วพอเราเห็นเลขชี้กำลังเขาเหมือนกันทั้งเศษและส่วนแบบนี้ทำไมได้เลยดึงออกไปไว้นอกวงเล็บได้เลยใช่ไหมครับก็จะออกมาได้เป็นเศษหนึ่งส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังเจ็ดอย่างที่ครูเขียนณขณะนี้ นั่นเอง ต่อไปนะครับในส่วนของข้อสี่นั้น มาลุยกันเลยดีกว่าเป็นอย่างไรตอนนี้ เลขฐานของเราสองตัวเห็นแล้วยิ้มเลยไหม ทั้งสองก้อนนี้มีเลขฐานเป็นเศษสามส่วนสี่นั่นหมายความว่าเลขฐานของเขานั้นมันเท่ากันเลขฐานเหมือนกันคูณกันนะครับเราจะนำเอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันนะ นำเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันนะครับดังนั้นลบสองบวกอยู่กับหกได้เท่ากับเท่าไหร่ครับผม ข้อนี้ก็ต้องออกมาเป็นเศษสามส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลัง ยกกำลัง สี่นั่นเองนะครับ โอเคไหม ถ้าบางคนบอกว่าอยากคิดเลขจังเลยอยากคิดเลขจังเลยทำไมเลขชี้กำลังอยู่นอกวงเล็บเขากำลังหารกันอยู่แบบนี้กระจายเข้ามาได้ใช่ป่ะเป็นสามยกกำลังสี่ส่วนด้วยสี่ยกกำลังสี่ สามยกกำลังสี่ได้เท่าไหร่ครับผมถึงขนาดนี้แล้ว สามยกกำลังสี่ได้ แปดสิบเอ็ดใช่ไหมแล้วสี่ยกกำลังสี่ได้ ได้ สองร้อยห้าสิบหกใช่เปล่านะครับยินดีด้วยกับคนที่ตอบถูกใครยัง ตอบไม่ทันแสดงว่ายังฝึกเจอตัวเลขพวกนี้น้อยไปฝึกเข้าไปอีกนะครับค่อยๆทำบ่อยๆย้ำว่าคณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่ถ้าเราทำอยู่บ่อยๆนั้นนะรับรองได้เลยว่าไม่มีทางพลาดแน่นอนนะครับมาต่อกันที่ข้อห้าในส่วนของข้อห้านี้ อ้าวทำไงล่ะคราวนี้ เลขฐานของเขาเป็นไงครับ ไม่เหมือนกันแล้วบางคนมองว่าไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ขอให้ทุกคนพักก่อน <laughs> สำหรับคนที่มองว่าไม่เหมือนกันขอให้พักก่อน เพราะอะไร ในส่วนของเศษสองส่วนสี่นั้นเราตัดทอนเขาได้ด้วยแม่สองใช่ป่ะ ดังนั้นแล้วเขาจะออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ จังหวะนี้แล้วเลขฐานของสองก้อนนี้เป็นไงกันแล้ว เลขฐานของสองก้อนนี้เป็นไงกันแล้ว เท่ากันแล้วนะนะครับดังนั้นออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสี่ทำอะไรอยู่กับสองฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมา ลบกันนะครับดังนั้นสี่ลบสองก็จะได้ออกมาเป็นสองนั่นเองนะครับ กระจายเข้าบางคนอยากคิดเลขก็จะกลายเป็นละหนึ่งกำลังสองส่วนด้วยสองกำลังสองเช่นนี้หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งนะครับสองกำลังสองได้สี่นะจ๊ะข้อนี้ก็อาจจะตอบเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ก็ได้ นะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับข้อห้าต่อไปมาถึงข้อหกตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการรวมการสรุปสมบัติต่างๆที่พอจะต้องรู้เรื่องเลขยกกำลังมาแต่ต้นนะครับมาเจออันนี้ถ้าบางคนนึกไม่ออกก็จะเขียนเอาไว้ให้ใหม่ถ้าเราเจอว่าเลขยกกำลังนะครับถูกยกกำลังซ้อนเข้าไปอีกแบบนี้เราจะเอาเลขยกกำลังเลขชี้กำลังสองตัวนั้นมา มาคูณกัน นะครับง่ายแล้วไหมง่ายแล้วไหมดังนั้นก็ออกมาเป็นเศษสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังห้าทำไมกับสี่ห้าทำไมกับสี่ ห้า คูณกับสี่นะครับห้าคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับผมห้าคูณกับสี่ได้ ยี่สิบใช่ไหมจะตอบแบบนี้ก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะกระจายเข้าก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบข้อนี้เป็นเท่าไหร่ลูก เป็นสองยกกำลังยี่สิบส่วนด้วยสามยกกำลังยี่สิบ นะครับ ข้อหกผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข้อเจ็ดเลยดีกว่าอ๋อมีความแบบว่า มีปากกาของข้อเมื่อกี้มาละรานข้อเจ็ดด้วยนะครับสำหรับนะครูครูขอย้ายก่อนแล้วกัน มองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยสบายลูกตาเราเท่าไหร่เลยใช่ไหม อ่ะย้ายไปไว้ข้างบนก่อนนะครับย้ำพวกเราอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาเรา เขาเรียกว่าอะไร แสดงวิธีทำทางคณิตศาสตร์เนี่ยเรานิยมเขียนเท่ากับเรียงกันมาแถวเดียวเป็นแนวตั้งนะครับเราไม่ได้นิยมทำเป็นแนวนอนเนาะ ต้องย้ำเอาไว้เดี๋ยวเผื่อคุณครูท่านไหนเข้ามาเห็นว่าเอ้าทำไมสอนลูกศิษย์ฉันให้เขียนเท่ากับแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะที่มันไม่พอต้องขออภัยด้วยนะครับณขณะนี้อ้าวสำหรับข้อเจ็ด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นี่ถ้าเรามีอยู่เต็มหนึ่ง ศูนย์จุดห้า มันก็หมายถึงครึ่งหนึ่งใช่ไหม นะครับดังนั้นแล้วถ้าเราจะเอา ศูนย์จุดห้า มาเขียนเป็นเศษส่วน แน่นอนมันคือเท่าไหร่ เศษห้าส่วนสิบใช่ไหมครับผมจุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือส่วนสิบเนาะ ศูนย์จุดห้า ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเศษห้าส่วนสิบแต่เมื่อกี้ที่พาคิดไว้ว่าถ้ามีอยู่เต็มหนึ่ง ศูนย์จุดห้า มันคือครึ่งใช่ไหมล่ะทำไมถึงพูดอย่างนั้นได้ก็ลองเอาไม้ห้าตัดถอนปั๊บปั๊บเห็นไหมออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองก็คือไอ้หนึ่งส่วนสองที่เราก็คุยกันง่ายๆว่ามันคือครึ่งใช่ไหมล่ะนะครับดังนั้นแล้วอยากให้ลูกศิษย์ของครูโจ้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ถ้าเจอ ศูนย์จุดห้า ปั๊บเราต้องการทำให้เป็นเลขเศษส่วนเนี่ยก็ต้องมองให้เป็นหนึ่งส่วนสองได้โดยพลันเลยโอเคป่ะตามนี้นะจ๊ะสำหรับข้อนี้เศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังลบสองแล้วยังจะยกกำลังด้วยทั้งหมดอีกสามใช่ไหมอย่าได้กริ่งเกรงไปลบสองกับสามซ้อนกันแบบนี้จับมันมาทำอะไรกันเลยลูก จับมันมา คูณกันเลยเออเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง ลบสองคูณสามได้ลบ หกนะครับเมื่อได้เศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังลบหกนั้นแล้วเราก็จัดการเอาลบหกนั้นกระจายเข้ามาข้างในวงเล็บโอเคป่ะได้ออกมาเป็นหนึ่งกำลังลบหกส่วนด้วยสองกำลังลบหกนะครับย้ำไปแล้วว่าข้อนี้เขาขอแล้วว่าตอนตอบอย่าตอบให้เลขชี้กำลังติดลบใช่ไหมดังนั้นถ้าอยู่ข้างบน ครูเคยบอกไปแล้วถ้าอยู่ข้างบนทำไม เรียกมันลงมาข้างล่างนี่นะครับมันก็จะกลายเป็นหนึ่งกำลังหกนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ข้างล่างเป็นติดลบทำไงผลักขึ้นไปข้างบนใช่ไหมกลายเป็นสองกำลังหกนะจ๊ะสองกำลังหกมีค่าเท่าไหร่อ่ะ สองกำลังหกของเราก็ต้องมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ใช่ไหมแล้วหนึ่งกำลังหกข้างล่างต้องเขียนไหมไม่ต้องแล้วนะครับเพราะหนึ่งกำลังหกก็ต้องได้หนึ่งเหมือนเดิมใช่ป่ะ นะก็ไม่เขียนให้เสียเวลานะจ๊ะผ่านไปสำหรับข้อเจ็ดมาต่อกันที่ข้อแปดกันเลยนะครับข้อแปดนี้ก็ยังคงยิ้มได้อยู่ใช่ไหม บางคนอาจารย์โจ้มโนอีกแล้วอาจารย์โจ้มโนอีกแล้วไม่มโนสิมันยังง่ายอยู่ใช่ป่ะในส่วนของเลขเก้านั้นอดีตชาติเขาคืออะไร สามยกกำลังอะไรลูกสามคูณกันกี่ตัวได้เก้า สามคูณกันสองตัวนะครับสามยกกำลังสองได้เก้าใช่ป่ะสาม สาม เก้าเนาะ เห็นอย่างนี้แล้วยิ้มเลยไหม เราแค่เคลียร์ตัวบนก็พอแล้วใช่ไหมอ่านี้ข้อนี้อาจจะจบแล้วนะครับเพราะอะไรฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมามาทำอะไรกันเอ่ยมาบวกกันนะครับได้ออกมาเป็นสามยกกำลังลบสองบวกด้วยสองนะจ๊ะส่วนด้วยสามยกกำลังสี่ถามว่าลบสองบวกสองเนี่ยมันได้เท่าไหร่ลูก มันได้เท่ากับศูนย์ใช่ไหมดังนั้นย้ำอีกครั้งอะไรก็ตามบนโลกนี้กำลังศูนย์ได้ ได้ หนึ่ง นะครับ ดังนั้นแล้วก็จะออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังสี่ นะครับ อาจจะตอบเป็น เศษหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสี่ก็ได้นะครับหรือบางคนบอกว่าถ้าจะคิดเลขออกมาโชว์ซะหน่อยหนึ่งส่วนด้วยสามยกกำลังสี่ สามยกกำลังสี่ก็จะต้องได้ค่า ออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ยสามคูณกันสี่ตัว ติ๊กตอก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 หมดเวลาครูโจ้เฉลยแล้วสามยกกำลังสี่ได้เศษหนึ่งส่วนนี่ตรงนี้แปดสิบเอ็ดนะครับ เป็นคำตอบได้หมดเลย พยายามหัดเขียนไว้บ่อยๆพยายามเห็นภาพไว้ให้หลากหลายนะครับเวลาบางทีเราไปเจอช้อยในข้อสอบของแต่ละโรงเรียนใช่ไหมเราก็อาจจะ เขาเรียกว่าได้คำตอบมาตัวหนึ่งแต่ครูเขาไปดัดแปลงเขียนเป็นช้อยอีกแบบนึงเนี่ยเราก็ต้องมองให้ออกนะครับไม่ใช่คิดออกมาแล้วไม่ได้ร้องไห้ตีโพยตีพายหาคำตอบไม่เจอไม่ไหวนะแบบนั้นนะนะครับอ้าวแปดไปแล้วต่อไปก็ข้อเก้านะครับข้อนี้ก็จะมาพาให้พวกเรารู้ว่าการที่เขาคูณกันอยู่สองวงเล็บแบบนี้แล้วข้างในก็คูณกันเรียบแบบนี้เนี่ยย้ำกันก่อน ถ้าสองคูณอยู่กับสามมีค่าเท่ากับ เอาง่ายมากได้หกเนาะถามต่อไปแล้วถ้าเป็นสามคูณอยู่กับสองบ้างล่ะ ก็คงยังได้หกใช่ไหมบางคนถามครูโจ้จะถามทำไมครูโจ้ไม่ได้ถามทำไมมันมีเหตุผลเพราะอะไรจะพาพวกเรามองให้เห็นว่าการคูณนั้นไม่ว่าตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยเขาจะสลับกันไปสลับกันมาอย่างไรแล้วเขายังคงมีสมบัติการสลับที่ใช่ไหมในการมาเคลมว่าคำตอบของเขานั้นทำไมครับมันจะต้องยังคงเท่ากันอยู่โอเคป่ะตรงนี้นะครับฝากเอาไว้ด้วยว่าต้องอย่าเขาเรียกว่าอย่าลืมนะครับจุดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ทำให้เราสามารถเห็นข้อนี้ได้ว่าคืออะไร ถ้าเป็นอย่างเช่นนั้นแล้วครูโจ้ก็จะเขียนให้เขาใกล้ๆกันก่อนก็ได้เป็น a ยกกำลังลบสองคูณอยู่กับ a ยกกำลังห้าคูณอยู่กับ b ยกกำลังสี่คูณอยู่กับ b ยกกำลังลบสี่คูณอยู่กับ c ยกกำลังสามคูณอยู่กับ c ยกกำลังลบห้าแหมมันอารมณ์ดีจริงๆนะคณิตศาสตร์มันเป็นเรื่องสนุกสนานเห็นไหมเนาะมองให้มันเป็นเรื่องสนุกมันก็สนุกใช่ป่ะนะครับดังนั้นเป็นไงพออยู่ข้างๆกันแล้วเห็นชัดขึ้นแล้วไหมฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมา มาบวกกันเออเนี่ยเขียนไล่ไปแบบนี้เลยนะครับ ฐานเหมือนกันดีนะคูณกันอยู่ใช่ไหมจับมาบวกกันสักทีเลยเออ โอเคป่ะดังนั้นก็ที่เหลือก็เหลือเป็นการบวกลบเลขแล้วใช่ไหมลบสองบวกห้าได้เท่าไหร่ครับ ลบสองบวกห้าได้เท่ากับ a ยกกำลัง สามโอเคป่ะต่อไปพจน์ b บ้าง สี่บวกลบสี่บวกเจอลบเป็น ลบใช่ป่ะดังนั้นสี่กับสี่ลบกันก็เป็นศูนย์เอาเขียนเก็บไว้ก่อนก็ได้ b ยกกำลังศูนย์นะครับ ต่อไป c ของเราสามบวกเจอลบเข้าไปอย่างนี้เป็นลบใช่ป่ะสามลบห้าได้ c กำลังลบสองนะครับ ไม่ชอบให้กำลังติดลบใช่ไหมดังนั้นแล้ว c กำลังลบสองอยู่ข้างบนนัก ลงมาข้างล่าง ข้อนี้ก็จะตอบเป็น a ยกกำลังสามส่วนด้วย c ยกกำลังสองโอเคป่ะแต่สิ่งที่ต้องฝากเอาไว้ก็คือเราก็เคลมให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะครับถ้าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรมากว่าอะไรครับไอ้ b เนี่ยมันเป็นกำลังศูนย์ซึ่งเรากำลังจะมโนว่ามันจะต้องเป็นเลขอะไรครับอะไรก็ตามบนโลกนี้กำลังศูนย์ได้หนึ่งใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็กำชับบอกเขาไว้หน่อยก็แล้วกันว่าไอ้ b ที่ว่านี้นะ มันต้องทำไมครับห้ามเป็น ศูนย์นั่นเอง โอเคโอเค ตามจริงพอเขียนภาพนี้ออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องกำหนดเอาไว้อีกตัวหนึ่งด้วยคืออะไร c ด้วยใช่ป่ะเพราะอะไร c นั้นเป็นตัวส่วนอยู่ใช่ไหมตัวส่วนเราก็ต้อง ทำไมครับ ห้ามเป็นศูนย์เช่นเดียวกัน นะจ๊ะ ผ่านนะข้อเก้าข้อต่อไปเอ้าหมดแล้ว โอเค เห็นไหมว่าคณิตศาสตร์เป็นไง ง่ายนิดเดียว อาจารย์โจ้ มีความสุขกับการทำแป๊บเดียวเห็นไหมมันก็เสร็จแล้วนะครับผ่านไปสำหรับใบงานที่หนึ่งแล้วอย่างไรนะครับก็จะทำใบงานที่สองออกมาเร็วๆนี้เนาะให้พวกเราได้ฝึกคิดฝึกทำกันเพื่อที่จะเตรียมตัวตั้งรับการเข้าสู่เรื่องของฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน ลอการิทึมนะครับสำหรับใบงานนี้ครูโจ้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครมีข้อสงสัยอะไรก็มาทิ้งข้อความไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้หมดเลยนะครับใครมีอะไรต้องการจะติชมเพิ่มเติมพร้อมรับเสมอนะครับเพื่อการปรับปรุงผลงานออกมาให้กับลูกๆนะครับนักเรียนไทยได้ศึกษาคณิตศาสตร์อย่างมีความสุขต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ